ป้า น้ำมัน สารป้องกันแมลงศัตรูพืชทำมาจาก ตะไคร้หอมนะครับเนาะในการไล่แมลงนะครับเนาะอันนี้หอกใจนะครับอันนี้หอกใจเราไปใช้เองนะครับเนาะ ผมประมาณน่าจะเกิน60นะครับเดี๋ยวขอยึดเป็นคนละชุดนะครับเนาะ น่าจะเหลือที่อบตไปใช้อยู่นะครับแล้วก็สารเลขพอดอนะครับมันจะมีพอดอ1 2นะครับ ที่ผมว่า17 18 บาทนะครับ121นะครับ12สารเลขพอดอนะครับ มันจะมีวันหมดอายุตรงอยู่ข้างหลังนะครับเนาะวันนี้วันนี้วันนี้หมดอายุอันนี้หมดอายุ วันที่24เดือนธันวาคมปี59นะครับ เป็นอยู่ปีถ้าหมดอายุแล้วเราก็เปิดไปนะครับขออย่างเดียวห้ามไปเฮ็ดสินค้านะครับและห้ามไปแจกเข้ามานะครับห้ามประกัน ห้ามมาจะห้ามไปกอตามใต้ทิ้งครับห้ามประกันกันนะครับ มันเป็นกฎเป็นดังนะครับมาอยู่ที่3นะครับอุปกรณ์ในการทำนะครับง่ายๆเลย ถังอันนี้เป็นแจกนะครับเนาะ ถังแจกฟรีอันนี้เป็นแบบเล็กน้อยนะครับผมเคยเอาถังนี้ไปแจกตอนประมาณเมษาครับพระกับอยู่หลังโลกครับรถหน้าปีใหม่ มีถังหน้าครับ ถังหน้าใส่หน้าข้อครับ
ถังน้ำใส่น้ำก็ได้
เป็นน้อยๆครับสาธิตกันเลยครับเป็นน้อยๆเลยครับ โอ้อันนี้120ครับอันนี้120ลิตร ถ้าขนาดนี้จะแจกนี่นะครับ
มีสาย
น้ำแข็งถ้าเราที่ ไม่ ได้ นะครับ นี่55ลิตรประมาณ ราคาประมาณ100นะครับ ตอนนี้การสั่นค่อนข้างเป็นราคาแพงครับเราซื้อย่อยนะ ผมไปถามร้าน แถวเชียงรายครับนี่ซื้อลิตรเดียวครับ35 บาท ถ้าซื้อ1,000 ลิตร เนี่ยครับ อันดับแรกครับ ไอ้หมาดูแกะ พอดอ มือก็ได้ครับมือกดแต่มันจะติดเดียวอย่างไร ครับอันนี้น้ำมันชีวภาพวิธีการทำ อันนี้ต้องคนไล่นะครับเพราะว่าถือว่าไม่เป็นจุลินทรีย์แห้งเราต้องกระตุ้นให้มัน มีชีวิตก่อนนะครับทิ้งไว้5 นาที นะครับพอเราสองทิ้งไว้สัก5 นาที หลังจากนั้นนะครับเนาะเราทิ้งไว้5 นาทีแล้ว เอากากน้ำตาลนะครับ เทนี้นะครับ พอครับพอละสาธิตไม่ได้นะครับผมไม่ได้ พอนะครับห้ามติดเสื้อนะครับเหนียวขนาดนี้ เขาขีดซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำทำมาจากกากน้ำตาลอันเดียวกันครับ เราขีดกวนนะซีอิ๊วดำเนี่ยกากน้ำตาล แต่กระบวนการผลิตของซีอิ๊วดำจะใช้กากน้ำตาลที่สะอาดหน่อย แต่เดียวมาขายเขาเนี่ยเป็นผลิตมาแบบสะอาดก็ แต่ซีอิ๊วดำกาไก่ขันเนี่ยนะเนี่ยครับอันเนี้ยกากน้ำตาลนะครับ ผมจำไก่ขันนั่นนะซีอิ๊วดำนะเนี่ยนี่ทำมาจากกากน้ำตาลนะครับอาทิตย์พอละทิ้งไป5 นาทีครับผมให้ครับ สมมติว่าที่เขาเอากากน้ำตาลใส่ในถังนะครับเนาะเอาคนนะครับคนคลุกเข้ากับก่อน คลุกเข้าก่อน สมมติเราใส่กากน้ำตาลที่คิดได้ครับออกมาคนครับ คน เอาใส่กันแล้วนะครับที่ผมจะได้ไปเลยผมไม่ใส่หน้าเลยครับ ใส่เธอก็ได้ครับที่มันได้สารจริงๆเขาต้องกลัวความใจของเสียนะได้นะครับ
เจ้ามันแถวไหนกันเจ้าแถวปิ๊กพูดปุ๋ยพ่อออกมาอย่างนี้
ได้ครับได้ ห้ามเขียน อ๋อห้ามเขียนไม่เหมือนกันยาก นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายกันนะครับเนาะ ถ้าเป็นเซฟเนี่ยครับมันมีจริงใจนะครับมันจะค่อนข้างใช้สลายพิซซ่าไอ้ที่มันคนทิ้งไว้แล้วก็เติมหน้าเพื่อก็ได้ประมาณ3 ใน 4 ส่วน แล้วก็ปิดฝา อันนี้5.5ครับ ตัดกิน
พูดถึงว่าหน้ากับแบบหน้าแต่ยังอบตน้องเนี่ยนะ ได้ก็ โอ้ยเกลียดดูไปผมเนี่ย น่าเกลียดขนาดนั้น เดี๋ยวนี้ก็
อันนี้แบบไม่ล้างแต่ว่าถ้าเกิดมีเวลาครับเอาทั้งสี่อย่างผสมกันได้ แต่ต่างแต่ควรจะทิ้งไว้5 นาทีก่อนแล้วผสมต่างเนี่ย แต่บางคนเอาหลบลัดขั้นตอนนะเอาใส่เข้ากันทุกอย่างเป็นคนนะครับ
อย่างนั้นแหละโอ้ยอันนี้
ขอนะครับเดี๋ยวใส่หน้ามันจะคนยาก ไม่ได้คนยากครับ
นะครับ
พอครับพอนะครับ นี่ก็ถ้าเป็นเราเนี่ยเราเอาไปใช้เราเดือนได้ครับเพราะอะไรเนี่ย ตัวเกี้ยวเนี่ยบล็อกอะไรนะ หน้าขาวแล้วนะ
นี่ก็แล้วที่ผมมาควันเบอร์ผมนอกนี่กันสองแก้วไม่ขี้ออกเสียงโล่งครับ ไปไหมกัน
จริงๆก็กินได้นะครับการต่างนะครับ การต่างกินได้เพียงแต่ว่ากระบวนการผสมตรงนั้นมันสะอาด
แล้วเราไปจะหาเรื่องที่ อย่างโลก
พอครับดินใส่นะครับดินใส่ถึงแล้วเนี่ยเราต้องผสมน้ำเดี๋ยวเอาใส่ครับ ครับ
สารนะ ตัวคุณนะ
วิธีในการครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาน้ำไอ้ตัวเนี้ยมาใส่แล้วก็เติมน้ำไปแห่งที่มันได้3 ใน 4ส่วนครับ น้ำที่ได้3 ใน 4ส่วนครับ
น้ำได้เนี่ย
หลังจากนั้นผมโค้งครับ
เอาพอดอย ทั้งหมดมันเคยตอนนั้นผมครูฝรั่งนะปวดหัวเลย
ลุกพอแล้วครับลุกใจถึงกองเดียวครับสามารถแข่งขันนะ อ๋อ สามารถแข่งขันครับข้อหนึ่งถังใช้แค่ พอแค่หนึ่งฟองนะครับ หลังจากนั้นครับถ้าได้น้ำตัวได้แล้วก็ต้องเติมน้ำให้มันได้3 ใน 4ส่วนครับ หลังจากเติมน้ำไม่ได้3 ใน 4ส่วนแล้วก็เอาฝาปิด ฝาปิดก็ต้องสนิทนะครับเพราะว่าถ้าปิดฝาสนิท ไอ้ถังมันจะมีก๊าซเข้าไปแล้ว มันจะมีก๊าซ
ไม่ได้
ทำให้ถังระเบิดได้นะครับดังนั้นปิดฝา แต่ห้ามสนิทห้ามล็อกนะครับห้ามล็อก ระวังการสารที่ติดเชื้อนะครับปิดไปในบ้านสักห้อง สักเดียวนะ
อ๋อผมนี้นะ
เจ้าถังอะไรใด
ติดเชื้อเราสักห้องครับอย่าง
ไปเราล่ะ
โอเคครับสมมติว่าน้ำเต็มนะครับเนาะก็เดี๋ยว ที่เติมน้ำก็ได้
เอาน้ำเอส
สมมติน้ำ
เอาน้ำก่อน
อันนี้สูตรคน อันนั้นมา
กินไม่ได้
โอ้จะใช้กัน อันนี้เป็นกากน้ำตาล อันเป็นนั้นพอดอง พอใหญ่ละลายกากน้ำตาล
สมมติว่า เราได้เติมน้ำเสร็จแล้วนะครับเนาะเติมน้ำเสร็จแล้วเขาก็
มันหอมด้วยเนาะ
เอาฝาปิดนะครับเนาะฝาปิดแต่ต้องล็อกถังนะครับต้องล็อกถังปิดไว้นะครับ7 วันคนเสือ7 วันคนเสือ จนนี้ขาบ เสื้อสีฟ้าสีขาวสีหน้าเนี่ยไอ้คนนั้นก็เจ็ดที่วันเนี่ยแต่หน้าฟ้าจะหาย7 วันคนเสือหลังจากนั้นก็ใจได้แล้วครับใจได้แล้วลักษณะ มันจะเป็นสีจะอี้ครับมันจะมีกลิ่นส้มๆหอมๆถ้าใส่กากน้ำตาลนะมันจะออกกากน้ำตาลอันนี้คือ สำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้ว อันนี้เป็นของพัฒนาที่ผมทำนะก็คือที่ว่าได้เปลือกสับปะรดนะครับเนาะสับปะรดนางแหล เป็นวัตถุดิบในการทำนะครับเนาะ แต่นั้นนะครับ อันนี้เป็นสลากสีฟ้านะครับสลากสีฟ้า อันนี้เป็นน้ำมันชีวภาพป้องกันแมลงศัตรูพืชนะครับ
ก็อย่างไง
ทำเหมือนกันทุกอย่างวิธีการทำเหมือนกัน
นี่ยังมานี่เนี่ยหรอ
เพียงแต่วัตถุดิบในการใช้เขาจะใช้พืชสมุนไพร
เออเป็นน้องจริงอ่ะ
พืชสมุนไพรการอะไรแมลงเช่นตะไคร้หอมจ้าหนอนตายอีหวี
ไม่มีอยากเลย
ไอ้กลุ่มเนาะ
โอ้ยครับ
จำได้บอระเพ็ดถึงจะลิงนะครับในการนะ
กำลังจด
อันนี้คือไหลแมลง ฉีดพ่นไหลแมลงกันอันนี้คือ ส่งเสริมให้ผักงามต้นไม้งามแต่นี่คือ ไหลแมลงถ้าเราแต่เขาว่าไหลจะฆ่าครับไอ้ตัวนี้จะฆ่านะ อันนี้มีเพียงแค่ไหล นี่มาตอบได้อันนี้ต้องมาคนติดนะครับจากที่ว่านั่นเองนะก็คนเตือนก็ได้ติดนะครับอันนี้แจกปีนะครับแจกปีเดี๋ยวก่อนท่านจะยิบอยู่ในกระสอบสีขาวนะครับอันนี้นะเดี๋ยว ยิบไปแล้วคนละชุดนะครับยิบไปแล้วก็เอากระสอบขึ้นหมดเลยครับว่าผมจะไปออกซอง พอล้อนะครับมีพอล้อหนึ่งกับพอล้อ สองนะครับ พอล้อหนึ่งปิดนะครับ มัน น่าจะพอ60คนนะครับ นี่พอล้อหนึ่งนะครับอันนี้เป็นซองเท้าปลายเท้าสองก็ทางเขาถนนอย่างนี้นะอันนี้เป็นตัวช่วยในการทำสุนัขนะครับอันนี้ก็ เอาไปลองได้นะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ห้ามไปแค่กินแต่ช้าครับ ครับ โอเควิธีการง่ายๆนะครับ น่าจะ ครบแล้วนะครับน่าจะมีสุขใสนะครับเนาะ ก็ทำได้ครับง่ายมากครับง่าย พอครับนี่เป็นกุญแจนี่ครับนี่ แจกอ๋อแจก